สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการติดตามข่าวสารของชิบะอินุนะคะ เนื่องจากวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับประเทศไทยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆเที่ยวให้สนุกและมีความสุขเกี่ยวกับช่วงเทศกาลที่กำลังจะถึงก็คือเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะ เชื่อว่าหลายคนน่าจะมีการหยุดพักผ่อนยาว ช่วงนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพักผ่อนกับครอบครัวให้มีความสุขค่ะสำหรับข่าวในวันนี้นะคะนะดิฉันก็นำมาแบ่งปันนะข่าวเกี่ยวกับ นักพัฒนานั่นเอง หัวหน้านักพัฒนาของชิบะอินุก็มีการทวิตค่ะ ให้ติดตามเฉพาะนะทีมงานของพวกเขาและตัวเขาค่ะ เป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เท่านั้นค่ะ เพื่อที่จะได้ข่าวสารที่ถูกต้องนั่นเอง นี่คือการทวิตของเขาช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะติดกันค่ะ ว่าทำไมเขาถือทวิตแบบนี้และร่วมกันวิเคราะห์ค่ะ กับข่าวที่สองค่ะนะ ตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ ช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มาที่ผ่านมาค่ะ ก็มีการสรุปยอดรวมการเผาของชิบะอินุค่ะ ตก สี่ร้อย กว่าล้านล้านชิบะค่ะ นั่นหมายความว่านะชิบะเริ่มเหลือน้อยหรือไม่ แต่บอกก่อนนะคะ ชิบะมีจำนวนที่สูงมากค่ะ สูงมากกว่านะลูน่าคลาสสิก เพื่อนๆลองคิดดู ลูน่าคลาสสิกมีอยู่ประมาณ ห้า ล้านล้านเหรียญลูน่านั่นเอง และหากลูน่าคลาสสิกนะถูกเผาไปถึง สี่ ล้านล้านเหรียญ โอ้โห จะเหลือแค่ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญนะคะ โอ้โห นะจะทำให้ลูน่าคลาสสิกมูลขนาดไหนนะ แต่เนื่องจากเนี่ยชิบะเนี่ยมียอดค่อนข้างสูงนั่นเองนะ เป็นหลักหมื่นล้านเหรียญนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามข่าวเรื่องการเผาค่ะ เพราะหัวใจสำคัญค่ะ ราคาจะมูลหรือวิ่งไปแตะหนึ่งดอลลาร์หรือมากกว่านั้นได้นะ สิ่งสำคัญนอกจากปัจจัยปัจจัยพื้นฐานแล้วนะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการ burn หรือการเผาหรือการลดอุปทานของเหรียญนั่นเองนะคะ นี่ก็คือข่าวที่ดิฉันจะต้องติดตามคือทีมนักพัฒนากับการเผาเสมอนะคะ และข่าวต่อไปค่ะ ข่าวเรื่องชิบะค่ะนะ ตอนนี้ก็สามารถที่จะใช้ชำระเงินนะคะนะในแพลตฟอร์มของ Netflix นะเกี่ยวกับแพลตฟอร์มการออกกำลังกายนั่นเองนะคะ และก็สปอร์ตที่ที่ฟิกนะคะ ถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวนี้ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ เรามาดูบทวิเคราะห์นี้ค่ะ ข่าวค่ะนะเขาพูดถึงชิบะจะกลับมาอีกครั้ง และและกลับมา อ่าโดยมีความยิ่งใหญ่ค่ะ หรือจะเรียกว่าอ่ากลับมาพร้อมกับความสำคัญนะคะ หรือให้ สิ่งดีๆกับชุมชนในปี สองพันยี่สิบสาม เรารอจับตาดูค่ะ นี่คือข่าวสารสำหรับคลิปนี้ค่ะ คลิปของดิฉันไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะ สิ่งสำคัญเพื่อนๆอย่าลืม สาม ข้อนี้เสมอ ซึ่งดิฉันจะแบ่งปันค่ะ คือความรู้ค่ะ หาข้อมูลความรู้เหรียญที่เราจะไปลงทุนให้เยอะที่สุดค่ะ และก็ติดตามข่าวสารรวมถึงบริหารเงินของเราค่ะนะ เรามาเริ่มดูราคาอันดับแรกค่ะ สภาพตลาดเป็นยังไงวันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นวันหยุดนะคะ ก็สภาพตลาดเริ่มเขียวแต่เป็นเขียวเล็กน้อยนะคะ เราสังเกตว่าเขียวไม่แรงจะเป็นลักษณะนะเขาเรียกว่าผลักดันราคาขึ้นและก็อาจจะมีการเทขายค่ะ หรือจะเรียกว่าเป็นช่วงของเทศกาลพักตัวค่ะ นักลงทุนก็มักจะไปอยู่กับครอบครัวหรือท่องเที่ยวไปค่ะ ฉะนั้นราคาณตอนนี้ก็จะเป็นราคาแบบนะเขาเรียกว่าเป็นราคาพักผ่อน <laughs> นะไม่แรงขึ้นไม่แรงและก็ลงไม่แรงค่ะ เป็นการพักตัวนั่นเอง เราจะสังเกตนะ หากเป็นราคาของนะชิบะตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่แรงค่ะ ค่อยๆขึ้นไปค่ะ ตอนนี้นะราคาณตอนนี้อยู่ที่ แปดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ สามตัวท้ายนะคะ จากที่ดาวลงไปนะคะ ต่ำสุดก็คือ เจ็ดเก้าเจ็ด นะคะนะนี่ก็คืออ่าชิบะค่ะ แรงสิบห้าค่ะ เม็ดเงินอยู่ที่ สี่จุดสี่ห้า billion นะคะ volume การซื้อขายก็ไม่เยอะค่ะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่คือชิบะอินุนะคะ สำหรับราคาวันนี้ของชิบะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวแรกเลยค่ะนะ นั่นก็คือข่าวของนะสภาพทั่วไปสักเล็กน้อยนะครับ สภาพของอ่าโลกนั่นเอง ข่าวเกี่ยวกับตลาดโลกค่ะ วันนี้ในกลุ่มชุมชนคริปโตค่ะ ก็มีการทวิตนะ เกี่ยวกับข่าวดีนั่นเอง บริษัทยักษ์ใหญ่ค่ะ บริษัทนี้ค่ะ อ่า Fidelity นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อเมริกาค่ะ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ เป็นบริษัทเกี่ยวกับกองทุน จริงๆ ก่อนหน้านี้ค่ะ เขาเคยมีออกข่าวอยู่ในอเมริกาดังอยู่ เช่นเดียวกันค่ะ ว่าเขากำลังจะไปจดทะเบียนเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิตอล ณ ตอนนี้เขาจดเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่อเมริกานะคะ ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในเรื่องของกองทุนนั่นเอง บริหารกองทุนเกี่ยวกับนะนักลงทุนรายใหญ่ๆค่ะ ในอเมริกาและทั่วโลกนะคะ ใครๆก็รู้จักบริษัทนี้นะคะ เพื่อนๆนะ อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆมา มาดูกันค่ะ ในข่าวบอกว่าบริษัท ยักษ์ใหญ่ด้านการจัดการสินทรัพย์มูลค่า สิบเอ็ด ล้านล้านค่ะ ดอลลาร์ ส่วนใหญ่เขาจะดูเรื่องกองทุนนะ หรือหุ้นต่างๆค่ะนะ และดูทั่วโลกนั่นเองนะ ตอนนี้ค่ะ เขาได้ยื่นคำขอเครื่องหมายการค้าสำหรับซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว ข่าวมันออกมานานแล้วนะคะ เรื่องเขาจดทะเบียนในอเมริกาผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะนะ ซึ่งหมายความว่ากระบวนการของเขาในขั้นตอนต่อไปแน่นอนค่ะ ก็จัดเตรียมแพลตฟอร์มต่างๆ ในเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิตอลดิฉันเชื่อว่า ต่อมาค่ะก็จะมีแพลตฟอร์มการซื้อขายยักษ์ใหญ่อย่างเขานะเพราะบริษัทนี้อายุของเขาอ่ะมีมายาวนานค่ะเพื่อนๆและก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือได้เพราะเขาดูแลเรื่องกองทุนเงินต่างๆของบุคคลทั่วโลกนั่นเองรวมถึงอเมริกาค่ะนะฉะนั้นส่วนใหญ่กองทุนหรือผู้ที่เชื่อถือก็มักจะ มีสินทรัพย์อยู่กับกองทุนนี้ค่ะนะฉะนั้นการที่เขามาเล่นสกุลเงินนั่นหมายความว่าเราจะมีแหล่งนะที่ให้เราซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลที่เชื่อถือได้ระดับโลกอีกบริษัทยักษ์อีกบริษัทหนึ่งนั่นเองเป็นทางเลือกให้กับเราค่ะนอกจากเราใช้บริการของ Binance หรือ Coinbit แล้วเรายังมีบริษัทยักษ์ใหญ่อันดับโลกอีกหนึ่งบริษัทค่ะนะในกลุ่มของหุ้นหรือสถาบันนั่นเองนะฉะนั้นเขามีเงินถึง สิบเอ็ด ล้านล้านค่ะนะดอลลาร์เพราะเขาถืออยู่เป็นของลูกค้าของเขาค่ะนะฉะนั้นก็มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างเยอะนั่นเองมันก็อาจจะส่งผลความคึกคืนนะเพราะระดับโลกมาเล่นตลาดคริปโตมันจะเกิดอะไรขึ้นนะก็ต้องดูการเติบโตของสินทรัพย์ดิจิตอลในอนาคตต่อไปค่ะดิฉันก็เชื่อว่าทรัพย์สินนะนะหนึ่งในนั้นต้องมีเหรียญชิบะอยู่แน่นอนค่ะนะเพราะชิบะเป็นสกุลเงินหากสกุลเงินชิบะค่ะไปถูกต้องนะนะไปถูกใจกลุ่มกองทุนหรือนักลงทุนรายใหญ่ๆมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเรามารอลุ้นกันค่ะเพราะการที่ยิ่งดึงนักลงทุนรายใหญ่ๆเข้ามามากเท่าไหร่ค่ะมันช่วยลดอุปทานของเหรียญด้วยค่ะและก็พาให้ชิบะมูลด้วยค่ะก็มาจับตาดูค่ะในปี สองพันยี่สิบสาม จะเกิดอะไรขึ้นกับชิบะอินุค่ะ เราไปดูข่าวอื่นต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามามาดูหน้าตาเล็กน้อยค่ะเพื่อนๆนะข่าวนี้มีประกาศนะจริงๆมีประกาศตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะเพื่อนๆมันผ่านมาแล้วแต่ทวิตเนี่ยก็มีการทวิตส่งท้ายปีนั่นเองเพื่อให้ชุมชนนะชิบะนะคะนะทราบข่าวค่ะเพราะหากเขาจดแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อชิบะในอนาคตได้ค่ะเพราะชิบะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ติดหนึ่งในยี่สิบค่ะในอ่าเขาเรียกว่าใน Coin Market Cap ก็เป็นเหรียญยอดนิยมด้วยนั่นเองของวานที่ชอบเก็บสะสมนะคะฉะนั้นมีโอกาสค่ะกองทุนหรือบริษัทยักษ์ใหญ่อาจจะมาเทรดมันเล่นได้ค่ะนะอ่า นี่ก็คือข่าวสารนะคะเรามาดูสักเล็กน้อยค่ะข่าวนี้นะเกิดขึ้นช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้นะคะเพื่อนๆนะเป็นการแจ้งข่าวการจดทะเบียนนะในในในข่าวนี้ที่เขามีการแจ้งนักลงทุนนะคะอ่าเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนั่นก็คือข่าวของนักพัฒนาค่ะสิ่งหนึ่งนะดิฉันลงทุนในลักษณะโครงสร้างพื้นฐานดิฉันจะเน้นติดตามข่าวก็คือโปรเจกต์ค่ะก็คือโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงนักพัฒนาค่ะ และนะการลดอุปทานอยู่ในสามข้อนี้ที่ดิฉันจะติดตามเสมอนะคะเพื่อนๆนอกจากนี้ก็ติดตามสำนักข่าวอื่นๆที่กล่าวราคาค่ะเขาเรียกว่าทำนายราคานะก็วนเวียนอยู่ในสี่ข้อนี้นะคะอ่าฉะนั้นวันนี้ค่ะช่วงประมาณนะคะยี่ อ่าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาค่ะนะช่วงเวลาของเอเชียนั่นเอง เพราะหัวหน้านักพัฒนาอยู่ในโซนของเอเชียนะคะ เขาก็ทวิตนะคะนะช่วงช่วงบ่ายสามนั่นเองนะคะนะเกี่ยวกับการติดตามข่าวสารค่ะ ให้เราติดตามข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้เท่านั้นค่ะ เพื่อไม่ให้ข้อมูลเราผิดพลาดนะคะ เพราะมันอาจจะมีแหล่งข่าวสารบางแหล่งค่ะ เป็นสแกมหรือว่าเขียนข่าวนั่นเองนะคะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญค่ะเพื่อนๆเราก็ติดติดตามข่าวที่เชื่อถือได้อย่างดิฉันเองติดตามจากต้นฉบับเลยค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ดิฉันค้นหาข่าวก็มักจะมาติดตามในทวิตค่ะ เพราะในทวิตจะเป็นแหล่งรวมข่าวที่เรียลไทม์หรือข่าวที่เร็วนั่นเอง และก็เป็นข่าวจากนะ นักพัฒนาจริงๆค่ะ รวมถึงทีมงานของเขานั่นเองนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาทวิตนะคะว่าอย่าลืมรับข้อมูลของคุณจากแหล่งที่เชื่อถือได้ คุณไม่ควรไว้ใจซูชิจากพนักงานขับรถ นั่นหมายความว่าข้อมูลที่มันมีการเคลื่อนไหวโดยการเขียนข่าวนะก็เขากำลังพูดถึงคนที่ไปเขียนข่าวนั่นเองนะก็เปรียบเสมือนคนอ่าเหมือนคนขับรถเอาข่าวไปให้กับอ่าลูกค้าของเขาคนขับรถก็ขับรถไปให้กับลูกค้าของเขาบางครั้งอาจจะข่าวใช่บ้างไม่ใช่บ้างนะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาแจ้งค่ะนะเราไปดูข่าวต่อค่ะนี่ก็คือข่าวนี้ค่ะนะก็มีการเขียนถึงชิบะกำลังจะกลับมาอีกครั้งนะและกลับมาด้วยความยิ่สำคัญนั่นเองนะกลับมาอีกครั้งครั้งสำคัญนะคะเรามาดูเนื้อหาข่าวค่ะนะเขาเขียนว่ายังไงนะนะในเนื้อหาข่าวนะเขาพูดถึงนะระดับที่สำคัญลดอัตราส่วนของการเผานะคะในข่าวก็พูดถึงเราได้กล่าวถึงความสำคัญของชิบะที่จะ ตั้งหลัก นะกับเหนือระดับนะก็คือเป้าหมายของชิบะค่ะนะตอนนี้ชิบะเนี่ยเท่าเท่าที่สังเกตจะอยู่ในฐานค่ะไม่ต่ำกว่าฐานค่ะนะต่ำนะฐานมันเดิมเนี่ยมันต่ำไปที่เจ็ด เจ็ดนะสามตัวท้ายก็ต่ำที่เจ็ดร้อยกว่านั่นเองคือไม่ลงต่ำกว่าเจ็ดร้อยพูดง่ายถ้าสามตัวท้ายนะคะก็ยังไม่ดิ่งไปที่หกนั่นเองหรือห้ามันก็อยู่ที่เจ็ด เจ็ดกว่านะคะเท่าที่ดิฉันสังเกตนะคะและมันก็อยู่ฐานมันมักจะวิ่งอยู่นะคะเขาเรียกว่าสร้างฐานใหม่อยู่ในกรอบอยู่ที่แปดร้อยกว่าค่ะนะลงก็เล็กน้อยขึ้นก็เล็กน้อยไม่ไม่สูงกว่านั้นและยังไม่วิ่งนะยังไม่ลดศูนย์หนึ่งตัวได้นั่นเองนี่คืออยู่ในกรอบแปดนั่นเองนะคะโทเค็นมินยัง นะยังมีหนทางอีกยาวไกลก่อนที่จะกลับ มาสู่กับ ที่ระดับที่ ราคาที่สูงกว่านี้นะคะ นี่ก็คือข่าวนะ ระดับที่สำคัญนะคะ เรามาดูนะคะ ในเชิงเทคนิคที่เขาพูดถึงนะคะ แม้ว่าระดับราคาอาจดูเหมือนไม่มีนัยยะนะสำคัญในกะในกรอบเวลาที่มากขึ้น แต่ก็ทำหน้าที่เป็นระดับรวมฐานนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในฐานแนวรับสำสำหรับชิบะในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา ซึ่งนำไปสู่ปริมาณการสั่งซื้อสะสมจำนวนมาก นี่อาจเป็นรากฐานสำหรับฟื้นตัวต่อไปในโทเค็นหรือไม่เพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์นะคะ ตอนนี้ค่ะ สังเกตชิบะเนี่ยอยู่ในฐานค่ะ ขึ้นลงขึ้นลงไม่แรงค่ะ เป็นจังหวะเก็บของหรือไม่ของถูกนะคะเพื่อนเพื่อนๆลองคิดนะคนที่ไปซื้อในช่วง สอง เดือนที่แล้วค่ะ ก็คือ หก เดือน หก เดือน เจ็ด ค่ะ มันวิ่งไปที่ หนึ่ง หนึ่ง สอง นะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ถึง หนึ่ง ห้า ก็คือลดศูนย์ไปนั่นเอง นั่นหมายความว่าคนกลุ่มนั้นหากเขาเป็นนักเทงเก็งกำไรระยะสั้นค่ะ นักเทรดก็ติดดอยค่ะ ก็คงจะออกจากตลาดไปแล้ว แต่หากเป็นนักถือค่ะ ก็หมายความว่าเขาจะถือราคาที่สูงขึ้น และดิฉันเชื่อว่าหากเป็นนักถือที่ทยอย ดี ซี เอ ค่ะ ณ ช่วงนี้ช่วงสิ้นปีค่ะ ก็อาจจะได้รับเงินโบนัสหรือมีเงินเดือนออกนะคะ ส่วนใหญ่ชิบะเนี่ยเป็นกลุ่มนักลงทุนก็ส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานกินเงินเดือนหรือนะเขาเรียกว่ากลุ่มที่นะทำทำงานแลกเงินนั่นเองค่อนข้างเยอะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะดิฉันเองก็ถือว่าเป็นเป็นพนักงานเช่นเดียวกันค่ะ ก็เก็บชิบะเช่นเดียวกันนะ ฉะนั้นสิ่งหนึ่งค่ะนะ ถ้าเราใช้หลัก ดี ซี เอ อย่าไปใช้หลักตุ้มนะ คือคือเก็บนะ ใช้เงินนะ ก้อนเต็มและเก็บนะคะ เพราะมันก็สุ่มเสี่ยงนั่นเอง เราสังเกตจากวาฬก็ได้ค่ะ วาฬยังใช้หลัก ดี ซี เอ ทยอยเข้าไปเก็บเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่มันย่อนานสร้างฐานแบบนี้เนี่ยแหละเพื่อนๆ ก็ลองบริหารดูค่ะว่าเป็นจังหวะดีที่เราจะเข้าเก็บหรือไม่ เพราะตอนนี้ชิบะพักตัวค่อนข้างยาวในฐานนี้ค่ะ หากเปรียบเปรียบเทียบเมื่อสองเดือนที่แล้วที่มันพุ่งลดศูนย์ไปหนึ่งตัวนะ ช่วงนั้นมันก็พักตัวนานเช่นเดียวกันค่ะ ช่วงที่มันลดศูนย์ไปหนึ่งตัวเนี่ย ก็พักเกือบหนึ่งเดือนเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนั้นก็คงจะมีหลายคนซื้อในราคาที่สูง ดิฉันเองใช้หลัก ดี ซี เอ ก็ซื้อเช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นไม้ของดิฉันก็มีไม้ที่ซื้อในราคาที่ติดดอยเช่นเดียวกันค่ะนะ ฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ หากเราจะลดปริมาณการติดดอยของเรานะคะ เราต้องเก็บช่วงที่มันย่อด้วยค่ะ อาจจะเพิ่มจำนวนการเก็บหรือไม่ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะไปพิจารณาดูค่ะ หากเราต้องการที่จะลดนะ ลดการติดดอยของเราก็ใช้หลัก ดี ซี เอ และช่วงที่มันดาวลงเยอะๆค่ะ เราก็ลองบริหารจัดการเงินเราค่ะ มันจะช่วยในเรื่องของการติดดอยได้สำหรับคนที่กังวลเรื่องการติดดอยนะคะ เพราะดิฉันสังเกตดูนะคะ จากที่ดิฉันลงทุนเองนะคะ ดิฉันก็มีซื้อหลายระดับติดดอยก็หลายระดับค่ะ การที่ดิฉันซื้อช่วงที่มัน ดาวลงเยอะๆค่ะ และก็ซื้อเยอะหน่อยค่ะ มันปรากฏว่าเห็นได้ชัดค่ะ มันทำให้ลดต้นทุนที่ดิฉันมีดอยนะอยู่นั่นเองนะคะ นี่ก็คือหลักนะคะ ก็ลองไปพิจารณาบริหารการเงินของเราดูค่ะ เราไปดูข่าวต่อค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ การขาดแรง ฉุดในตลาดที่เราเห็นในวันนี้ส่งผลกระทบต่อสินทรัพย์ อย่างชิบะอย่างรุนแรงทำให้ ประสิทธิภาพของพวกเขาไม่น่าสนใจสำหรับนักลงทุน ซึ่งส่วนใหญ่ใช้สินทรัพย์มินอย่างชิบะเพื่อรับความเสี่ยงเนื่องจากสินทรัพย์มีความผันผวนสูงเมื่อ เปรียบเทียบกับสินทรัพย์สกุลเงินอื่นๆ โชคไม่ดีที่กิจกรรมเครือข่ายไม่ดีและการลด ลงของการขายอของอุตสาหกรรมโดยทั่วไป อันนี้เขาหมายถึงนะคะนะก็คือช่วงที่มีข่าวนั่นเองกระแสของเศรษฐกิจข่าวของตลาดนั่นเองก็ทำให้ชิบะลดลงอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้นักลงทุนกลุ่มหนึ่งค่ะนะก็ออกจากตลาดขาดแรงบันดาลใจที่จะเก็บ เพราะนักลงทุนเรารู้อยู่แล้วมีสองกลุ่มค่ะ กลุ่มหนึ่งดูพื้นฐานและอนาคตของเหรียญชิบะ กับกลุ่มหนึ่งไม่สนใจพื้นฐานค่ะ ดูเชิงเทคนิคค่ะ อย่างข่าวนี้นะคะก็เป็นข่าวเขียนในเชิงเทคนิคเป็นหลักนะคะ ดูถึงพฤติกรรมของนักลงทุนนั่นเองนะฉะนั้นกลุ่มที่ออกจากตลาดดิฉันก็คาดการณ์นะคะ ส่วนใหญ่ค่ะก็มาในเชิงเทคนิค หรือจะเรียกว่าไล่ราคาและราคามันไม่ไปไหน และไม่สนใจพื้นฐานค่ะ ก็มักจะออกจากตลาดหรือจะเรียกว่าผู้ลงทุนระยะสั้นก็ได้นักเทรด day trade ต่างๆ พวกนี้นะคะ ที่รอกำไรอยากรวยเร็วนะพูดง่ายๆอยากรวยเร็วค่ะนะไม่อยากรอนานนะคะ เข้ามาเพราะเห็นราคาวิ่งขึ้นนั่นเอง และก็ไล่ราคาหรือไม่ก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะ เพื่อนๆกลุ่มนี้ก็มักจะออกจากตลาดไปค่ะ ออกจากความวิตกกังวลที่มันไซด์เวย์นานนะนะคะ และก็ดาวลงนั่นเองนะ นี่ก็คือการวิเคราะห์นะคะ ในข่าวนี้นะคะ อัตราลดการเผาค่ะเขาพูดถึงการเผาค่ะ ใน ช่วงขับเคลื่อนนะ ในช่วงของการขับตัวของเครือข่ายนะคะ มินนะคะ ปริมาณการเผามหาศาลก็นำไปสู่การลดเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานหมุนเวียนของเนื้อหา แนวโน้มดังกล่าวมีชัยเหนือตลาดนะเป็นเวลานานสร้างแนวโน้มที่โดดเด่นอัตราการเผาไหม้ที่สูงขึ้นสนับสนุนราคาสินทรัพย์มากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปอัตราการเผาของคริปโตลดลงกฎดังกล่าวสูญเสียความนะสูญเสียความเกี่ยวข้องกับกิจกรรมการเผาที่ไม่มีในสำคัญของชิบะ ไม่น่าสนใจในสายตาของนักเก็งกำไร ความหมายของเขานะคะหมายถึงนะถ้าเกิดการเผาของชิบะไม่มีปริมาณที่สูงนั่นเอง เพราะอุปทานของชิบะค่อนข้างสูงนะคะ สิ่งสำคัญค่ะนอกจากโปรเจกต์ที่ดีแล้วต้องมีการลดอุปทานด้วยนั่นเอง นี่ก็คือการบ้านใหญ่ของทีมนักพัฒนาค่ะ จะต้องหาวิธีการลดอุปทานของชิบะให้ได้ด้วยนั่นเอง ฉะนั้นโปรเจกต์ต่างๆ แพลตฟอร์มต่างๆค่ะ เขาก็สร้างขึ้นมาเพื่อนะรองรับการลดอุปทานหรือการเผาเช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็คือข่าวสำหรับ ในคลิปในข่าวนี้ค่ะในข่าวนี้เขาหมายถึงนะคะจุดประสงค์ของเขานะคะก็หมายถึงช่วงจังหวะที่ดาวลงหรือพักตัวแบบนี้เป็นจังหวะในการเก็บของหรือไม่เป็นนัยยะสำคัญหรือไม่ที่นะอ่าที่เราจะเก็บ ของและรอการกลับมาครั้งสำคัญหรือไม่เพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะอ่า เรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะนะข่าวนี้ก็เป็นผู้มีอิทธิพลของชิบะนะ Shiba Inu นั่นเองที่เขาทวิตค่ะช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะว่านะคะ สี่ร้อยสิบ ล้านล้านชิบะค่ะถูกเผาไปแล้วนะคะมูลค่ารวมปัจจุบันคืออยู่ที่ สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์นี่เป็นเรื่องใหญ่ค่ะเรามาดูเนื้อหานะคะสิ่งที่เขา ทวิตนะคะก็มีการทวิตพร้อมกันกับนะการโชว์นั่นเองการโชว์ในเรื่องของตัวเลขชิบะที่เผาแต่ทำไมชิบะยังไม่เคลื่อนหรือยังไม่นะเขาเรียกว่ายังไม่พุ่งบอกก่อนนะคะเป็นการ เผาแบบสะสมนั่นเองนะตลอดจะจะมองไปว่าเป็นการเผาตลอดทั้งปีก็ได้เพื่อนๆนะเป็นการเผาเนี่ยก็ทำให้ราคายังไม่วิ่งเท่าไหร่นะคะแต่ก็ถือว่าทำให้อุปทานของชิบะลดไปค่อนข้างเยอะนั่นเองนี่คือการเผาตลอดทั้งปีที่ดิฉันวิเคราะห์นะคะหรืออาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะนะอ่านี่ก็คือข้อมูลนะคะนะเรารู้อยู่แล้วว่าอุปทานของชิบะค่อนข้างเยอะถ้าดิฉันจำคาดเคลื่อนประการใดต้องขออภัยอยู่ที่ประมาณนะคะหมื่นกว่าล้านล้านหรือไม่นะคะฉะนั้นการลดไปที่ สี่ร้อย กว่านั่นหมายความว่ายังเหลืออีกประมาณ หกพัน ล้านล้านหรือไม่นะคะตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปรอติดตามอีกทีนะคะนี่คือข่าวนะคะยังไงก็แล้วแต่ค่ะดิฉันก็เชื่อว่านะวานก็ยังช่วยเผาอยู่และก็มีรายใหญ่อีกหลายรายค่ะมีการทวิตนะคะแต่เขายังไม่กำหนดการเผานะคะดิฉันก็ติดตามอยู่เหมือนกันว่ารายใหญ่ที่เขาเคยเผาไปครั้งที่ทำให้ราคาชิบะมูลค่ะเขามีแผนที่จะนะนำเหรียญชิบะไปเก็บหรือไปไปทิ้งในกระเป๋าตายอีกครั้งนะคะแต่ต้องรอค่ะว่าเขาจะทำเมื่อไหร่อย่างไรนะคะทั้งนี้เพราะหากเขาทำจริงอีกครั้งค่ะก็จะส่งผลต่อราคาชิบะเช่นเดียวกันนั่นคือการวิเคราะห์ของดิฉันนะคะข่าวนี้ค่ะเรามาตามข่าวทางการของชิบะอีกครั้งค่ะเขาก็มีการทวิตค่ะทราบอย่างจริงจังเมื่อพูดถึงข่าวเกี่ยวกับวันที่แน่นอนและการเผยแพร่ฟังเฉพาะแหล่งข่าวที่เป็นทางการเท่านั้นนี่ก็คือการทวิตนะบอกนักลงทุนอีกครั้งของนะแหล่งข่าวของชิบะทางการนั่นเองว่าให้ติดตามพวกเขาค่ะเกี่ยวกับการเปิดนะชิบะเรียมนั่นเองรวมถึงนะให้ฟัง ทีมหรือหัวหน้านักพัฒนาค่ะรวมถึงสมาชิกทางการของพวกเขาค่ะแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นั่นเองนะเรามาตามข่าวนี้ต่อค่ะนะ ข่าวนี้ค่ะก็เป็นนะนะท่านเดิมอีกนะคะก็ส่งกำลังใจค่ะว่าชิบะกำลังอุ่นเครื่อง dev เป็นพื้นฐานของชิบะเลียมนะหมายถึงผู้ที่พัฒนานั่นเองเป็น ผู้ที่ดูแลพื้นฐานของชิ ชิบะเลียมกำลังจะมาเรากำลังจะส่งแรงอีกครั้งนะนี่ก็คือตอนนี้ราคาเราอยู่ที่แปดหนึ่งสามนะคะที่เขาทวิตอยู่นะคะในข้อมูลของเขานะเชื่อว่าเขาก็เป็นผู้มีอิทธิพลและก็ยังเป็นนักลงทุนอยู่ด้วยนะคะก็ตามราคาอยู่นั่นเองนะคะเรามาตามปิดท้ายด้วยข่าวนี้ค่ะเขาก็มีการทวิตนะท่านนี้นะเกี่ยวกับแพลตฟอร์มนี้ดิฉันยังไม่ได้นำมาแบ่งปันนะคะข่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะคะแต่ดิฉันก็ไม่ได้ เห็นแล้วแต่ไม่ได้อ่านนั่นเองเนื้อหาข่าวอื่นมันน่าสนใจกว่าก็เลยอ่านไปก่อนนะคะดิฉันก็เลยนำมาปิดท้ายนะคะเผื่อเพื่อนๆท่านใดยังไม่รู้นะคะเกี่ยวกับข่าวว่าชิบะสามารถที่จะใช้ชำระเงินผ่านแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้นั่นเองก็คือการสมัครเป็นสมาชิกค่ะนะสำหรับ Netflix นะคะกับ Sport นะที่ ฟีฟี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาข่าวสักเล็กน้อยค่ะนะ เนื้อหาข่าวเขาก็พูดถึงว่าตอนนี้นะ เราสามารถใช้แพลตฟอร์มเนี่ยผ่าน Now Payment ค่ะถ้าเราสมัครนะวีซ่านะคะหากเรามีเรามีวีซ่าของ Now Payment ค่ะเราก็สามารถที่จะไปเล่นหรือไปใช้แพลตฟอร์มนั้นแหละแพลตฟอร์มของอ่า Netflix นะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยกับสปอร์ตนั่นเองนะ เพื่อชำระค่าสมาชิกรายเดือนได้นะคะในข่าวก็บอกว่าเครื่องมือออกแบบใบแจ้งหนี้แบบประจำนะเกเวนะการชำระของ Now Payment ธุรกิจที่ใช้บริการสมัครสมาชิกสามารถอนุญาตให้ลูกค้าชำระชำระค่าสมาชิกนะในกลุ่มสินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตรวมหนึ่งในนั้นก็มีชิบะได้ด้วยนะคะเพราะแพลตฟอร์ม Now Payment นะคะมันมีคริปโตหลายตัวค่ะหนึ่งในนั้นก็มีชิบะอยู่นะคะ ในข่าวก็พูดต่อว่าบุคคลหรือธุรกิจยังสามารถใช้การชำระเงินนะคะในขั้นตอนของ Now Payment เนี่ยได้อีกหลายบริการนะคะดิฉันบอกก่อนนะคะ Now Now Payment เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะในกลุ่มของการออกกำลังกายอย่างเดียวค่ะมีบริการอีกหลากหลายที่เขาไปทำ connection นะไว้นะคะไม่มีทั้งอาหารมีทั้งสินค้าบริการนั่นเองนะคะซึ่งช่วยให้พวก นะนักลงทุนค่ะหรือพวกเราค่ะนะในกลุ่มนักลงทุนนะหรือลูกค้าของเขานั่นเองนะตั้งค่าบัญชีการเรียกเก็บเงินแยกต่างหากสำหรับผู้ใช้หรือลูกค้าอนุญาตให้พวกเขาเติมเงินในบัญชีเหล่านี้ด้วยสกุลเงินดิจิตอลที่พวกเขาเลือกเป็นวิธีการชำระเงินได้นะการใช้ชิบะสำหรับการชำระเงินยังคงเติมเต็มตั้งแต่ตัวแทน จำหน่ายรถค่ะที่เรารู้มานะคะเขาก็มีไปทำ connection กับตัวแทนจำหน่ายรถนั่นเองนะคะอ่า ไปจนถึง Metaverse นะทั้งหมดของชิบะกำลังพัฒนาอย่างเข้มแข็งตามรายงานของ ยู Today ผู้ถือชิบะสามารถใช้ทรัพย์สินของตัวเองเพื่อซื้อรถหรูรวมถึงแบรนด์รถ นะรถยนต์ยอดนิยมอย่างอนะออสโตนะคะโอ้มีหลายยี่ห้ออยู่นะแต่ดิฉันไม่คุ้นนะคะนะหลายยี่ห้ออยู่น่าจะเป็นรถอ่านอกจากนี้ค่ะยังมีแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะก็คืออ่า BitPay นะคะ BitPay ก็เป็นแพลตฟอร์มการชำระเงินเช่นเดียวกันค่ะก็เป็นก็มีวีซ่าเช่นเช่นเดียวกันค่ะแพลตฟอร์มนี้ก็มีนะมีไปทำ connection กับลูกค้าของเขาหรือผู้สนับสนุนของเขาอีกหลากหลายนะคะอย่างอ่า BitPay เท่าที่ดิฉันติดตามนะคะเขาก็จะมีในกลุ่มของการท่องเที่ยวบ้านนะบ้านที่อยู่อาศัยหรือการเดินทางโรงแรมค่ะเครื่องบินนะคะนี่ก็คือแผน นะก็คือสิ่งที่เขาไปดิว connection ให้สามารถใช้คริปโตในการชำระนะชำระเงินได้ผ่านแพลตฟอร์มของเขานั่นเองนะคะนี่ก็คือข่าวค่ะอัตราการเผาค่ะนะข่าวนี้ก็ปิดสรุปด้วยอัตราการเผาค่ะเรามาดูสักเล็กน้อยค่ะตามเว็บไซต์ชิบะเบิร์นอัตราการเผาชิบะเพิ่มขึ้นนะคะ ช่วงสาม สามวันที่ผ่านมานะคะมีการเพิ่มถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะชิบะนะนับล้านถูก ส่งไปยังกระเป๋าเงินที่เสียแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือช่วง สาม วันที่ผ่านมานะคะเพื่อนเพื่อนๆนี่ก็คือสิ่งที่มีการเผานี่คือข่าวสารที่ดิฉันนำมาแบ่งปันเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะเกี่ยวกับการ การอัปเดตนะข่าวสารที่เพื่อนๆนะบางท่านอาจจะไม่รู้นั่นเองว่า ชิบะอินุค่ะก็พยายามขยายนะขยายการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะนะไม่ว่าจะเรื่องของนะ ชุมชนก็ผลักดันชิบะนั่นเองนะคะไปในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ เช่นแพลตฟอร์มการชำระเงินนั่นเองนะสามารถใช้ชิบะเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มการชำระเงินต่างๆได้นะคะนี่ก็คือ คลิปในวันนี้นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเที่ยวให้สนุกพักผ่อนให้เต็มที่ปีใหม่เรามาเริ่มต้นตามนะโปรเจกต์กันใหม่ค่ะกับการลงทุนบริหารเงินของเราใหม่ค่ะตอนนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพักผ่อนกับครอบครัวค่ะและก็นะใครเป็นชาวพุทธก็นะไปนะเราชาวพุทธค่ะสวดมนต์ข้ามปีนั่นเองนะคะหรือจะไป ทำกิจกรรมทางศาสนาเราก็ได้นะคะและก็มารับสิ่งดีๆในปี ปีใหม่ตลอดทั้งปีค่ะมีข่าวดีค่ะจับเงินหลักร้อยล้านนะหลักล้านหรือหลักเท่าไรก็แล้วแต่ค่ะที่เพื่อนๆคาดหวังนะคะก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการลงทุนค่ะปิดท้ายด้วยพลังจิตดีๆค่ะวันนี้จะพูดถึงสมาธิค่ะเพราะใกล้ถึงนะปีใหม่ค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะก็ขอให้เราชาวพุทธค่ะทำสิ่งนี้นะวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะนั่นก็คือดึงจิตเรามาอยู่กับปัจจุบันด้วยการสวดมนต์ข้ามปีค่ะและการนั่งสมาธิค่ะ อย่างน้อย สิบเจ็ด วินาทีหรือ หนึ่ง นาทีค่ะ หากเพื่อนๆทำมันจะเป็นการสร้างบุญให้กับตัวเราเองมหาศาลและเป็นการสร้างจิตเราให้สงบค่ะ และเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือคืนนี้ของเวลาประเทศไทยค่ะ หากใครอยู่บ้านก็ลองสวดมนต์ค่ะ และนั่งสมาธิสัก สิบเจ็ด นาทีค่ะเพื่อเปิดประตูสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกของเราค่ะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับดิฉันด้วยนะคะ และนะร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์คอมเมนต์แชร์ Subscribe ขอบคุณนะขอบคุณนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ